สวัสดีค่ะเด็กๆ อาหารที่ปลอดภัยทำได้ด้วยตัวเราเองค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปรู้จักกับสวนของลุงเครื่องที่มีพื้นที่ประมาณ สิบแปด ไร่ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลแม่ระมาดค่ะ เช้าวันนี้เราได้รับน้ำฝนจนชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากตั้งแต่ฟ้าสางเลยทีเดียว เลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะ ขับตรงไปตามทางเลยค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนเลยนะคะ ขับรถไปตามทาง นี่ล่ะค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านสวนเครื่องทิพย์นี่เอง
สวัสดีครับ ผมลุงเครื่องเสมา อายุ หกสิบห้า ปี ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนเครื่องทิพย์ครับ ลุงเป็นประธานศูนย์สปกอำเภอแม่ละมาดเชิญมาชมสวนของลุงเลยเลยนะครับ ในสวนของลุงมีที่พื้นที่ สิบแปด ไร่ สวนของลุงทำแบบไร่นาสวนผสม ปลูกข้าว ปลูกกล้วย ไผ่ ส้มโอ มะม่วง ขนุน ผักพื้นบ้านและผักสวนครัว นอกจากนี้ลุงก็มีการเลี้ยงสัตว์ ไก่ ไข่ ปลา และโค สมัยก่อนลุงทำพืชเชิงเดี่ยว ปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ค่าแรงสูง ปุ๋ยก็แพง ลุงมาคิดว่าทำแบบเดิมคงไปไม่รอด ให้ดูทีวี ในหลวงรัชกาลที่เก้า ท่านได้ส่งงาน เกี่ยวกับการทำเศรษฐกิจพอเพียง ในการปลูกพืชผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ลุงก็อยากทำตามแบบพระองค์ท่าน
ลุงเครื่องได้รับความรู้จากที่ใดคะ
ลุงได้รับความรู้จากสื่อโทรทัศน์มาทดลองทำผิดทำถูกจนสำเร็จไปลำดับหนึ่ง ต่อมาได้มีกรมส่งเสริมการเกษตรให้ความรู้และส่งลุงไปอบรม จนได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัด ลุงรู้ว่าความรู้มีน้อย ได้ไปเรียนกศน และวิทยาลัยชุมชนตากจบอนุปริญญาปี สองห้าห้าสาม ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ปี สองห้าห้าสี่
ได้รับรางวัลเพราะอะไรคะ
ก็ลุงได้นำองค์ความรู้ไปสู่ชุมชน ที่ลุงเลือกเรียนวิทยาลัยชุมชนตาก เพราะหนึ่งใกล้บ้าน สองมีเวลา เทอมไม่แพง ได้ความรู้ หรือว่าการมีอายุแล้วไม่จำไม่จำกัด ว่าจะเรียนเวลาไหน วันนี้ลุงยังมาชวนปลูกผักปลอดภัย พืชปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี ก็ปลอดภัยทั้งร่างกายเรา ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ปุ๋ยหมักเอง แล้วทำสารไล่แมลงเอง
ลุงไม่ได้มาคนเดียว มีเด็กๆมาเยี่ยมชมด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัชรสุวรรณทรัพย์เก่าลักษ์ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายพัชรดนัยศรีวิจัย อีคิวครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุริยากัญจนาพงษาก้องครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านแม่ระมาดราชบำรุงครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกมลพัฒน์ปีพาพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงศศิวิภา จันทราชปายค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงเชนนิชาเช่นชนกพิบูลใบบุญค่ะ
สวัสดีครับ เด็กชายพระรองสายทาเฟิร์สครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านห้วยนกแลค่ะ
รายงานตัวแล้ว พร้อมลงมือค่ะ
อ้าวเด็กๆ มาทางนี้มาเรียนรู้ด้วยกับลุง
ลุงเครื่องคะ การปลูกพืชสมุนไพรเนี่ยต้องเริ่มต้นยังไงคะ
การปลูกพืชพวกนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมดิน ดินดีก็ทำให้พืชเจริญเติบโตดี การเตรียมดินประกอบด้วยสี่อย่างนะลูกนะหนึ่งดินดำ สอง แกบดำ สาม ขุยมะพร้าว สี่ มูลวัวมูลมูลสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ อ่าก็มาผสมด้วยกัน สี่ส่วน ดินดำ แกบดำขุยมะพร้าวมูลสัตว์อย่างละหนึ่งส่วนเท่ากันแล้วก็มาผสมเข้ากัน นะ อะไรปลูกพืช อย่างขุยมะพร้าวเนี่ยเราทำเพื่อให้ดินมันโป่ง เนี่ยให้ดินมันโป่ง นี่เราก็เอาใส่ถุงเลยลูกอ่ะดินใส่ถุงเราจะปลูกพืชสมุนไพรใช่ไหมดำและมูลสัตว์ สองอย่างแล้ว นะต่อไปลุงก็จะใส่ปุ๋ยหนึ่งปุ๋ยมะพร้าวถึงอย่างที่สามแล้วนะมันมีสี่อย่างนะลูกนะ ต่อไปก็ดินดำ อ่านี่เราเข้าด้วยกันเอาลูก
ลุงคะใช้ดินอย่างอื่นได้ไหมคะ
อ่าอย่างอื่นมันก็ได้นะลูกนะแต่จะให้มันดีก็ต้องเรียกว่าเราต้องมีส่วนที่ผสมให้มันถูกต้อง อย่าปล่อยให้แบบธรรมชาติอ่ะ มันพืชมัน ขึ้นมันงอกงามมันเหมือนกับที่เราผสมดินเอง
ลุงครับ ถ้าเราปลูกพืชสมุนไพรนะครับ แล้วเราสนใจในการปลูกครับ
อ่าพืชสมุนไพรนี่มันมีหลายอย่างนะลูกนะบางอย่างก็ใช้หัว บางอย่างก็ใช้เง่า บางอย่างก็ใช้เมล็ดอย่างยกตัวอย่างแบบ กระชายนี่ อย่างนี้เขาเรียกว่าเง่า เราในการปลูกในเง่า นี่เราเรา พืชสมุนไพรเราต้องเอาใส่ในถุงดำ อ้าวเอาใส่ดินในถุงดำเลยลูก สมุนไพรได้เอาใช้ในถุงดำนะลูกเอาแบบนี้อย่างตัวอย่างแบบกระชายเนี่ยเอาที่เง่าปลูกอ้าวเอาใส่ถุงดำเลยลูก อ้าวเอาใส่เลยเอาดินใส่ไปลูก เอาใส่ดินใส่ไว้ นี่ดินเต็มแล้วก็ รดน้ำทุกวันนะอย่างน้อยวันละครั้ง กดกดให้แน่นๆลูกกดให้แน่น อันนี้คือปลูกในการปลูก พืชสมุนไพรกระชายกระชายขาวอันนี้ใส่ดินให้เต็มอีก ต่อไปถ้าเราจะปลูกผัก ถ้าเราปลูกผักเราต้องใช้แผงแบบนี้ ในการปลูกก็ที่เราใช้แผงแบบนี้เนี่ย เราเมล็ดลงอันนี้ผู้ปลูกผักเนี่ยเอาใช้เมล็ดหยอดก่อน เอาไปปลูก ที่ใช้แผงนี้คือเราปลูกง่ายๆ
ลุงครับ เราสามารถปลูกพืชในกระถางได้ไหมครับ
ได้ครับ ปึ๊บ นี่ก็ใช้กระถาง นะอันนี้คือว่าฟ้าไทยโจร ในกระถางนี่มันจะแพงอย่างถุงดำเนี่ยราคาง่าย และราคาถูกเสร็จแล้วนะ อย่างพืชสมุนไพรที่ถุงดำเนี่ยเราต้องรดน้ำ อย่างอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง รดน้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยด้วย
ลุงครับ เราสามารถนำเศษอาหารในครัวเรือนมาทำเป็นปุ๋ยได้ไหมครับ
ได้ครับงั้นเราไปดูการทำปุ๋ยกันเลยอ่านะเมื่อกี้ที่ถามว่าเอาเศษอาหารทำปุ๋ยได้ไหมได้บ้านทุกคนทุกครัวเรือนเนี่ยมีเศษอาหารเหลือใช้เราไปทิ้งก็เปล่าประโยชน์นี่เรามาทำปุ๋ยน้ำกัน เนี่ยทำการทำปุ๋ยน้ำต้องมีถังหนึ่งใบจะไว้ในครัวเรา ไปมีเศษอาหารเราก็ทิ้งไปส่วนผสมสำคัญที่สุดก็คือว่ากากน้ำตาล กากน้ำตาลไม่มีก็เอาน้ำตาลแดงน้ำตาลทรายไม่ได้นะลูกนะเอาผสมให้มันหนึ่งให้มันย่อยสลายและไม่เหม็นนี่กากน้ำตาลมันเป็นอย่างนี้นะลูกนะ เนี่ยถ้าไม่มีกากน้ำตาล กากน้ำตาลเราเอาใส่สักกิโลหนึ่งถ้าไม่มีกากน้ำตาลก็น้ำตาลแดงหนึ่งกิโลเอาใส่ไว้นี่เลยแล้วก็พร้อมฝาปิด ได้เศษอาหาร แล้วก็เอามาใส่ในถังนี่ ครบสิบห้าวันเอาเป็นปุ๋ยได้เลย
ลุงครับ เราสามารถเติมเศษอาหารได้ไหมครับ
ได้ครับลูกใส่ทุกวันเลย ใส่ มันเหลือเสร็จทุกวันวันละสามครั้งก็ได้สองครั้งก็ได้ใส่ทุกวันใส่เติมไว้ยังไม่เต็ม ทีนี้กับการที่จะไปให้ทำปุ๋ยได้เศษอาหารเนี่ยสิบห้าวัน ขึ้นไปถึงจะทำได้นะลูกนะ
คุณลุงคะ สิบห้าวันนับจากตอนไหนคะ
อ่าอะไรนับจากที่ว่าเราจะนับตั้งแต่วันที่หนึ่งเราก็นับไม่จำไม่ได้นี่เราให้มันเต็ม เต็มนี่เราก็ปิดฝาไว้นับจากวันนั้นไปเลย
คุณลุงคะ แล้วเราจะใช้น้ำหมักยังไงคะ
วิธีใช้ใช่ไหมลูกทีนี้วิธีใช้พอเราได้สิบห้าวันแล้วนี่ เราก็เอาน้ำมาอย่างบัวนี่มันห้าลิตร แล้วก็ใช้ช้อนแกงเนี่ยตักเอาน้ำมาเนี่ย ห้าถึงเจ็ดช้อนแกงเนี่ยใส่เข้าไปผสมน้ำนะน้ำเต็มนะก็เอาไปราดไปรด เช้าเย็นนะ ถ้า วันละครั้งเช้าหรือเย็นแต่กลางวันห้ามรด ถ้าสมมติเอาน้ำหมักไปรดอย่างเดียวผักตายนะลูก
คุณลุงครับ รดน้ำตอนเช้ากี่โมง รดน้ำตอนเย็นกี่โมงครับ
อ่าตอนเช้านะเราเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้า ถึงเก้าโมงคือเวลาเช้าถ้าตอนเย็นก็สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นคือตอน
คุณลุงครับ ประโยชน์ของน้ำหมักช่วยอะไรครับ
อ่าปุ๋ยหมักน้ำปุ๋ยหมักเนี่ยมัน เศษอาหารเนี่ยมันมีวัตถุ อินทรีย์วัตถุเข้าไปให้ผักผักพืชเนี่ยมันต้องการอินทรีย์วัตถุ เราแทนใช้ปุ๋ยเคมี อย่างเรากินอาหารนี่แหละลูก เอาไปยังไงบ้างเด็ก วันนี้ที่ได้มาเรียนรู้ในการปลูกผักและการทำปุ๋ยที่บ้านลุงวันนี้ยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ผมไปทำได้นะ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณลุงมากนะคะพวกเราจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วิทยาลัยชุมชนตากได้มีโอกาสพาน้องๆค่ะ มาเรียนรู้ในแหล่งเรียนรู้ของพื้นที่อำเภอแม่ละมาดและได้เรียนรู้จากปราชญ์ที่ปลูกพืชปลอดภัยให้กับพวกเรานะคะ วันนี้พวกเรามีความสุขมากค่ะ หวังว่าโอกาสหน้าจะได้พาน้องๆ มาร่วมเรียนรู้อีกครั้งนึงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ